ผมมีรถพิเศษมา Kia ให้มา 2 คัน คันนี้มารีวิวอีกคันหนึ่งก็คือคันนี้ นี่คือ Kia Carnival ตัวล่าสุด ล่าสุดคือล่าสุดในเมืองไทย เราจะไปรีวิวกัน ขออนุญาตไม่เทคนิคมากเกินไปนะครับ เพราะว่ามีรายการรถอื่นๆที่เขาเทคนิคแล้วผมเอาแบบแนวพ่อบ้านนะครับ ชอบอะไรพูด มีอะไรที่คิดว่าควรจะแก้ไขได้ก็จะพูดนะครับ ความรู้สึกที่ผมชอบมากก็คือการที่มีพวงมาลัยเนี่ยที่มันเบา เวลาจะเลี้ยวจะอะไรเนี่ยมันง่ายนะครับ ทัศนวิสัยเนี่ยเนื่องจากเป็นรถขับสำหรับครอบครัวโดยจริงๆเนี่ยมันจะมองชัด แล้วก็โล่งนะครับกระจกด้านข้างเนี่ยใหญ่ไอ้คันนี้เทียบกับ EV9 เนี่ยมันจะไม่กระด้างเท่าไหร่มันจะนุ่มนะครับแล้วก็รอยต่อรอยขรุขระเนี่ยมันไม่ค่อยจะถูกสัมผัสที่ตัวเท่าไหร่เบาะจะแน่นนะครับแน่นกว่าตัว EV9 ทำให้ผมรู้สึกไม่เมื่อยหลังนะครับแล้วก็รถมันรู้สึกนุ่มนุ่มกว่าขับสบายกว่า ข้อดีอีกอันหนึ่งของอันนี้ก็คือว่ามันไม่ใช่รถที่มีฝากระโปรงข้างหน้าเนี่ยยาว ซึ่งผมไม่ค่อยถนัดอีกอันหนึ่งถ้าผมให้เลือกนะครับระหว่างคันเกียร์แบบกลมอันนี้มันยังไงไม่รู้ ถ้ามันโยกขึ้นลง basic ง่ายๆ ผมจะชอบมากกว่านะครับหลังๆในรถถ้ามันเงียบเนี่ยมันทำให้รู้สึก เนี่ยรำคาญเสียงดัง คือถ้ารถมันเงียบเนี่ยมันขับแล้วมันความเหนื่อยมันหายไปสำหรับผมนะ 50%พื้นที่ข้างในเนี่ยมันใหญ่นั่งสบาย เดี๋ยวเอาลูกมา fitting ดูดิว่ามันเป็นยังไงให้ทุกคนได้ดูอีกทีอินชาอัลลอฮ์ โอเค ตอนนี้มากันทั้งบ้านนะครับ จะสาธิตให้ดู โอเค เรากำลังเดินทางไปกินอะไรกัน ไปกินไอติมเหรอ
ไอติม
ไปนั่งคุยข้างหลังดีกว่า ผมอยู่ด้านหลังนั่งสบายมากนะครับ เบาะเนี่ยสามารถเลื่อนได้ไฟฟ้านะครับ โดยมีปุ่มไฟฟ้าตรงนี้ ผมสามารถที่จะเลื่อนให้เอนน้อยลง ด้านหน้าที่ไว้รองขาสามารถยกขึ้นได้นะครับ เป็นแบบ VIP นอนได้เลย แรงสะเทือนจากถนนนะมีน้อยมันเน้นมาทางนุ่มมากนะคันนี้ผมรู้สึกว่าขับสบายและง่ายไม่เครียดนะครับ โดยเฉพาะถนนบ้านเราปัญหาของรถนุ่มนี่เสีย ผมกลัวอยู่อย่างเดียวว่าเพราะมันนุ่มมากเลยโยนมากนะข้างหลังมันจะอ้วกหรือเปล่าลูกสาวผมอะโดยเฉพาะซาชาเนี่ยชอบจะอ้วกเวลาหน้าเขานั่งหลังสุดเพราะตัวเขาเล็ก แต่คันนี้เขาบอกว่าเขารู้สึกเฉยๆไม่มีปัญหา cluster ข้างหน้าเป็นดิจิตอลหมดนะครับ เราเปลี่ยนโหมดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีตามนั้นนะ มี Cruise Control แบบ Adaptive Cruise Control ซึ่งก็แปลว่ามันจะเกาะจากรถคันหน้าตั้งระยะได้ว่าจะห่างเท่าไหร่ Lane Assist ให้ด้วยเพื่อไม่ให้หลุดลอกนอกเลนนะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นลิงก์กับไอตัว Entertainment Info จะรับโทรศัพท์จะเร่งเสียงจะอะไรมันอยู่ตรงนี้หมด สรุปว่าอยากได้คันนี้มากนะครับ เป็นรถที่ดีครอบครัวเยอะๆเนี่ยสบายเลย มีออโต้โฮที่สามารถที่จะไม่ต้องปรับเกียร์เป็นเกียร์ว่างเลยกด P เวลาเราจอดติดไฟแดงเนี่ยเหยียบเบรกไปตัวออโต้โฮขึ้นสีเขียวเราปล่อยได้เลย ก็รถจะไม่ไหล basic ข้อดีนะครับ ข้อดีของรถคันนี้จุคนได้เยอะเข้าห้างได้ แล้วก็ไม่ค่อยกลัวน้ำกลัวน้ำท่วมหรือขึ้นเนินนะครับแจ๋ว